เราจะทำให้ระบบวิจัยของเรานะครับให้เราสวมหมวกของผู้ที่ไม่รู้นะครับแล้วมาตามหาความรู้กันและมาถ่ายทอดกันนะครับว่าเอ้ยเนี่ยท้องถิ่นเรานี้พบแล้วมันมีวิธีนะนี้จะช่วยกันทำงานได้เทคโนโลยีนี่มันช่วยได้นะ กลไกการเงินแบบใหม่นี่มันช่วยได้นะมันก็จะเคลื่อนไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้ก็คงเป็นจุดเริ่มต้นนะครับอาจจะไม่ได้เป็น อะไรที่เป็นโอ้ต้องมา เยอะแยะกันมากมายนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วโดยปณิธานเบื้องลึกเนี่ยชวนลงมา เรียนรู้ด้วยกันนะครับมาทำงานด้วยกันบนนิเวศที่พวกเราในระบบวิจัยสร้างสรรค์กันขึ้นมานะครับก็ขออนุญาต ใช้ตรงนี้เป็นบ้านหนึ่งของพวกเราทุกคนนะครับ
การค้านะครับระหว่างประเทศนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ inclusivity นะครับความทั่วถึงทำอย่างไรนะครับที่เศรษฐกิจจะโตเติบโตไปมีเสถียรภาพแล้วก็ทั่วถึงด้วยนะครับ กระจายไปในทุกภูมิภาคนะครับนั่นคือสิ่งที่ธนาคารประเทศไทยดูนะครับ
เราจะคิดเพียงเหมือนในอดีตไม่ได้ ในเดียวกันข้อจำกัดของพวกเราท้องถิ่นหลายอย่างก็เป็นข้อจำกัดที่อย่างมากแต่เราก็ต้องก้าวข้ามไปให้ได้เพราะสิ่งหนึ่งของความเป็นนายกเทศมนตรีที่เรามีความแตกต่างจากหน่วยราชการอื่นผมคิดว่ามีอยู่2ประเด็น อันที่หนึ่งความรับผิดชอบทางการเมืองที่เป็น accountability ที่เรามาจากการเลือกตั้ง อันที่สองก็คือแผ่นดินเกิดที่เราอาสาเข้ามาทำหน้าที่นายกเทศมนตรีผมคิดว่านี่คือสองหลักใหญ่ที่เป็นความรับผิดชอบของนายกเทศมนตรีทั้งหมดที่เราต้องพึงกระทำต่อบ้านเมืองของเราเอง เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่วันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมมาจากเทศบาลนครยะลาที่ถ้าพูดเมื่อ10 ปีที่แล้วพอพูดชื่อยะลาผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศขนหัวลุกหมด เพราะสมัยก่อนผมจะเชิญวิทยากรเชิญดาราเนี่ยต้องมัดจำล่วงหน้าแล้วค่าใช้จ่ายต้อง double จากอัตราปกติ บางครั้งพอถึงเวลาจัดงานก็จะท้องเสียอย่างฉับพลันทันทีเพราะเลี่ยงที่ไม่จะไป ในพื้นที่ยะลาแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นวิกฤตเหล่านี้เนี่ยเราก็พยายามสร้างให้เป็นโอกาสแล้วพยายามทำให้ท้องถิ่นเนี่ยคือหลักของประชาชน ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่สำคัญเหมือนกับวันที่ผมเป็นนายกสมาคมสันนิบาตผมก็พยายามทำให้สันนิบาตแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นหลักของเทศบาลทั้งหมดเป็นร่มคันใหญ่ที่พวกเราเทศบาลทั้งหมดที่อยู่ใต้ร่มคันนี้ฝนตกก็ต้องไม่ถูกฝนแดดออกก็ต้องไม่ถูกแดดเช่นเดียวกันนะครับ
ครับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับคำว่า Smart City นะครับซึ่งเรามักจะแปลกันว่าเมืองอัจฉริยะซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมไม่ชอบคำแปลนี้เลยผมรู้สึกว่าคำว่าเมืองอัจฉริยะมันฟังดูไกลตัวนะครับซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมหลักสูตรเนี้ยเราถึงไม่ได้ใช้ชื่อว่าเมืองอัจฉริยะเราใช้ชื่อว่าเมืองน่าอยู่ชาญฉลาดนะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคำว่าอัจฉริยะเนี่ยมันอาจจะดูฟัง ไกลตัวไปจริงๆนั่นแหละนะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วผมเคยคุยกับผู้สมัครผู้ว่าท่านหนึ่งนะครับถามท่านว่าท่านสนใจไหมที่จะเอาเมืองอัจฉริยะเนี่ยไปเป็น คำสำคัญในการพัฒนาเมืองตอนถ้าเกิดท่านได้เลือกเป็นผู้ว่านะครับท่านบอกว่าท่านไม่ทำหรอกท่านอยากจะใช้เทคโนโลยีให้ถูกวิธีโดยที่ทำให้ปากท้องเนี่ยของคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยดีขึ้น
Smart City เนี่ยผมว่าหลายคนมีความเข้าใจเนี่ยไม่ตรงกันนะครับ ไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกนะครับ แต่ว่าในประเทศไทยเรานะครับ คำว่า Smart City เนี่ย จุดประสงค์เนี่ยเราต้องการที่จะ ลดความเหลื่อมล้ำนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้ทุกคนต้องมุ่งเข้าไปสู่ในเมืองหลวง นะครับทำให้เมืองนครสวรรค์เจริญได้ไหมนะครับทำให้ เมืองพยุหคีรีเจริญได้ไหมนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาที่อำเภอเมืองก็ได้ นะครับ
พวกเราเชื่อว่า พวกเราเชื่อครับ พวกเราเชื่อว่ามันต้องมีวิธีพัฒนาประเทศอีกแบบหนึ่งสิ ทำไมเราจะต้องมีวิธีพัฒนาประเทศแบบเดิมๆแบบนี้ทำไมเราพัฒนาเองไม่ได้ เราเชื่อว่าเรามีอุดมการณ์ว่าพวกเราจะต้องสามารถนะครับพึ่งพาตัวเองได้ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหม่เลยนะคะ ที่ได้มาพบเจอกับคณะอาจารย์นะคะ เพราะว่าเราจะต้องมีเครือข่ายเราถึงจะทำงานสำเร็จได้นะคะ ค่ะ ส่วนตัวเองนี่ก็คือเนื่องด้วยว่ามีพื้นที่มากก็จะอาศัยขอแต่งบประมาณนะคะ จากกรมนะคะ งบประมาณ อุดหนุนเฉพาะกิจอย่างนี้นะคะ ก็ทำงบประมาณนะคะทำปีหนึ่งปีหนึ่งก็ถือว่าโชคดี
เรามีเป้าหมายว่าในส่วนของวัดไซเราเองเนี่ยเราต้องการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนที่เข้ามาอยู่อาศัยนะครับส่วนสำคัญในการพัฒนาเมืองอีกเรื่องหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญมากๆคือความร่วมมือนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาครัฐที่อยู่ ข้างในหรือข้างนอกนะครับภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาชน ที่เราพยายามประสานขอความร่วมมือแล้วก็พยายามที่จะให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเมืองมากๆเพราะผมเชื่อว่าอย่างนี้ครับในเรื่องของความร่วมมือจะเป็น จุดเริ่มต้นของการพัฒนาเมืองที่ยั่งยืนในอนาคตต่อไปนะครับก็หลักๆในส่วนของ วัดไซเราเองเนี่ยอย่างตอนนี้เนี่ยในกระบวนการของทางการทำงานภายในของเจ้าหน้าที่เนี่ยผมก็ให้อิสระในการทำงานนะครับแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่มีโอกาสได้คิดนอกกรอบแล้วก็โดยยึดกฎหมายเป็นแกนนะครับแต่ว่าให้อิสระอย่างเต็มที่ก็ของวัดไซเราเองก็จะประมาณนี้
ต้องเข้าใจก่อน Smart City ไม่ได้เท่ากับ High Technology ไม่จำเป็นต้องมี อุปกรณ์ทันสมัยที่สุดในโลกแบบที่รัฐบาลไทยคิด ไม่จำเป็นเลยครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกับ Smart City คือ Smart People แล้วก็ Smart Idea อันนึงผมยกตัวอย่างเสมอว่า บางทีไม่ต้องใช้ อุปกรณ์อะไรเลยเนาะ
ในเชิงในโดยหลักการนะครับ เราก็ควรจะสนับสนุนให้ทุกเทศบาลอบต.รวมทั้งกทมด้วยนะครับ ผมเพิ่งได้เรียนสายกับท่าน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพบท่านผอ.รายได้ของกทมนะครับ ก็ท่านก็บอกว่าก็ยังไม่ได้สำรวจทั้งหมดนะครับ ที่หนึ่งที่ผมรู้ก็คือที่พื้นที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งผมนั่งอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ เข้าใจว่ายังไม่ได้มาสำรวจว่ามีพื้นที่ให้เช่ากี่ตารางเมตร แล้วก็จะต้องประเมินเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องทำให้ครบนะครับ ครับ คราวนี้ ส่งความคิดเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากที่ว่าเทศบาลกับอบต.เนี่ย ซึ่งมันมีความแตกต่าง ในพื้นที่ที่ชนบทที่มีพื้นที่เยอะ แล้วก็เขา อบต.อาจจะทำเก็บภาษีได้ ทำแผนที่ไม่ครบถ้วนเนี่ย ผมอยากจะเสนอให้มีเงินอุดหนุนเฉพาะกิจให้กับเทศบาลหรืออบต.ที่ไม่สามารถ ไม่มีแรงจูงใจในการที่แล้วก็มีเขาเงินน้อยนะครับ จะสำรวจแผนที่ภาษีให้ครบถ้วนเป็นเรื่องยาก ผมมองว่าการสำรวจแผนที่ภาษีเนี่ยเป็นนโยบายของรัฐนะครับ
พอวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของการพัฒนาเมืองการพัฒนาเศรษฐกิจภูมิภาคเนี่ย เราก็เลยมองว่า มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่จะผลักดัน ในอนาคตการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยมันคงจะไม่สามารถเป็นลักษณะ top down แต่มันต้อง bottom up คือระดับรากหญ้าระดับล่างเติบโตขึ้น แล้วก็ทำให้ เศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศสามารถที่จะเติบโตได้
ถ้าเราสุขภาพดีสถานบริการทางการแพทย์ดีเนี่ย ลูกหลานหรือตัวท่านเองก็จะได้รับประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะครับส่วนที่ อันต่อมาเนี่ยนะครับในส่วนของ Heaven ก็คือตัว E นะครับตัว E เองเนี่ยมันย่อมาจาก education นะครับการศึกษาตอนนี้นะครับต้องยอมรับว่าตอนนี้ เด็ก เกิดใหม่น้อยนะครับแล้วก็การศึกษามีทางเลือกเยอะมากนะครับเราทำอย่างไรเนี่ยนครสวรรค์เองมีชื่อเสียงในเรื่องของการผลิตนักเรียนนักศึกษาที่มีคุณภาพนะครับจบไปเป็นหมอเป็นวิศวกรไปเป็น ทนายเป็นอัยการไปเป็นผู้พิพากษาไปเป็นทหารตำรวจเยอะมากครับแล้วก็ไปประสบความสำเร็จต่างถิ่นนะครับเราเองเนี่ย มีต้นทุนอยู่แล้วนะครับเรื่องของการศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือแม้กระทั่งศิษย์เก่านะครับเรามองว่า เราทำอย่างไรเนี่ยนะครับที่จะสร้าง การศึกษาเพื่อความก้าวหน้าในอนาคตนะครับ เราจะเป็นส่วนเชื่อมอย่างไรนะครับในที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในภาคการศึกษาหลากหลายนะครับเพื่อมองให้เห็นว่าทางภาคเอกชนเองเนี่ย นักศึกษานักเรียนที่จบมาจะต้องทำงานเป็น
อนาคต ถ้าสมมุติว่าโรงไฟฟ้าพลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ มีแบตเตอรี่ที่ราคาถูก แล้วก็ capacity มากขึ้น นะครับ สามารถที่จะชาร์จไฟจากลมกับแสงแดด จากพลังงานลมกับพลังงานแสงแดดได้ แล้วจ่ายไฟได้ 24 ชั่วโมง สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร ทุกคนทราบไหมฮะ ผมว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น ก็คือ โรงไฟฟ้าที่ใช้ฟอสซิลเนี่ยใช้ถ่านหินใช้น้ำมันใช้แก๊สเนี่ย ผมว่าน่าจะต้องยกเลิกแล้วล่ะครับ ไม่น่าจะมีละ น่าจะหมดละ นะฮะ แล้วผมว่าเร็วๆนี้ด้วย เร็วๆนี้ด้วยนะครับ จะอยู่ในยุคช่วงเรานี่แหละนะครับ